สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรามีกล่องนี้มารีวิวนะครับผมตัวนี้ก็คือตัว Madoking Granzort นะครับ งานจากค่าย Orange Cat นะครับคือแมวส้มของเรานั่นเองนะครับผม นี่ box art ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกเลยว่า box art เขาทำมาสวยมาก สวยมากจริงๆนะครับนี่ด้านหน้าก็จะเป็น Madoking Granzort แบบนี้นะครับ นี่ด้านล่างก็แบบนี้นะฮะ กล่องผมขาดไปแล้วอ่ะหมาผมกัดนะครับผมเออวางไว้บนชั้นนะครับหมาผมก็ไปเล่นก็ขาดละเสียดายอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ไม่ได้เก็บกล่องอยู่แล้วไม่ค่อยได้เก็บกล่องอยู่แล้วนะครับ นี่โหผมชอบ box art มากอะสวยมากสวยมากนะครับตัวนี้ผมได้มานานแล้วนะราคาตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณพันเจ็ดพันแปดพันเก้าประมาณนี้มั้งครับ นะฮะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยละกันเผื่อเพื่อนสนใจนะครับผมได้มานานแล้วล่ะแต่ผมยังไม่ได้ประกอบสักทีนะครับวันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะครับได้มาประกอบสักทีนะครับผมโอเคนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปชมรีวิวเจ้าตัว Madoking Granzort ตัวนี้กันครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับไปชมกันเลยครับโอเคครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยก็เยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับพอประมาณเลยแหละนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูตัวหุ่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้กันก่อนนะครับผมจะได้ไม่เกะกะเนาะนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่แถมมาให้ก็คือ Action Base นะครับ Action Base เนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับตัวนี้จะมีวงแหวนเวทนะครับที่เวลาไว้ใช้เรียกตัวหุ่นออกมานะครับนี่ก็จะมีแกนตรงกลางนะครับอันเนี้ย จะไว้ เวลาเล่น Face Mode นะนะครับเวลาประกอบร่างเป็นแบบหน้าคนยักษ์นะครับก็จะเอามาตั้งตรงนี้นะครับด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นแกนสำหรับที่จะวางฉากนะ วางฉาก action นะครับสำหรับตัว Madoking Granzort ตัวนี้เขาจะมีฉาก action มาให้นะครับเราก็มาวางไว้อย่างเงี้ยนะครับจะมีมาวางให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ไอตัวฉากตรงเนี้ย ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับตรงฐานตรงนี้นะสามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ย เนี่ยด้านในเนี่ยเราสามารถเก็บพวก part ต่างๆได้ตัวนี้ผมชอบนะ เออเก็บ part ต่างๆได้นะครับพวก part มือ part อะไรพวกเนี้ยนะครับพวกแกน action base นะครับเก็บด้านหลังนี้ได้นะครับก็โอเคนะครับพวก action base ที่เป็นแบบนี้นะครับมันมันจะสามารถเก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆได้เนี่ยทำให้เราแบบ เนี่ยปกติเราไม่ค่อยจะมีที่เก็บใช่ไหมนะครับปกติไม่ค่อยจะมีที่เก็บเนี่ยมันสามารถเก็บได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของ ขั้นตอนการเก็บของมันนะอยู่ในคู่มือนะครับมีบอกอยู่นะครับจริงๆผมก็ ยังไม่ได้เก็บนี่นี่มันจะเก็บประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับสามารถใส่แบบ ตามล็อกอย่างนี้ได้เลยนะครับถือว่าโอเคนะทำดีทำดีนะครับ อันนี้เป็น manual ของเขานะคู่มือของเขาก็ค่อนข้างสวยอยู่นะนะครับเป็นเล่มเลยเป็นเล่มสวยๆเลยนะครับ นี่ เป็น manual ที่ดีนะครับอืมดูแล้วประกอบง่ายประกอบเพลินนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของ Action Base เออ Action Base นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนรีวิวสรุปอีกทีแล้วกันนะว่ามันตั้งแล้วมันจะเป็นยังไงประมาณไหนนะครับ เนื้อพลาสติกดีนะนะครับทำเป็นแบบสีเงาเมทัลลิกมาเลยนะครับ เงาวิ้งวิ้งเลยแหละอืมอันนี้ก็คือของแถมอย่างแรกนะครับ อย่างที่สองนะครับ เดี๋ยวไปดูมือเสริมแล้วกันนะครับ มือเสริมเนี่ย มันจะมีมือกลางแบบตรงๆมาให้นะครับหนึ่งคู่แบบกลางหนึ่งคู่แบบกำอีกหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็มือตายตัวนะครับ เป็นมือกำเหมือนกันนะครับ ที่ตัวหุ่นนะซ้ายขวานะครับ อันนี้จะเป็นแกนสำหรับล็อกนะครับ ที่จะเอาไว้เก็บใน Action Base นะนะครับนี่เราสามารถถอดออกมาเล่นได้นะครับ พวกมือพวกนี้นะครับถอดมาเปลี่ยนได้นะครับอืมอันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ผมก็ชอบอยู่นะครับ มันมีจุดเก็บที่แบบเป็นกิจจลักษณะนะนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกแกน action ต่างๆนะครับ ที่จะมาใช้เล่นกับ Action Base นะครับตัวนี้ก็มีมาให้ประมาณนึงนะครับ อันนี้พวกแกน action ใสๆนะครับ ที่แถมมาให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเหรียญเวทมนต์นะครับ ถ้าใครที่เคยดู Madoking Granzort นะครับ มันก็จะมีเหรียญแบบเนี้ยที่พระเอกใช้นะนะครับ แล้วก็จะมีปืนอันนึง เวลาจะเรียก Granzort ออกมาเนี่ย มันต้องใส่เอานี้ใส่ปืนนะ แล้วก็ยิงออกไปนะครับ ผมก็ เออคิดอยู่นะตั้งแต่ตอนเด็กอะ่ะ คือมึงมึงเรียกยากหรือเปล่าว่าหุ่นเนี่ย <laughs> เรียกยากจริงนะ ถ้าไม่มีปืนเนี่ยยิงไม่ได้นะครับ ยิงไปเนี่ยมันจะไปวิ่งเป็นวงแหวนเวทขึ้นแบบเนี้ย ขึ้นแบบตรงเนี้ยนะครับ วนไปวนไปแล้วพอเออขี่เป็นดาวแบบเนี้ยก็จะมีการโซดขึ้นมานะครับ เออคือถ้าเคยคิดเหมือนกันว่าถ้าปืนหายทำไงวะ ถ้าปืนหายมันก็จะยิงเหรียญไม่ได้อะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญอะคริลิกแบบหนาๆเลยนะนี่ความหนาก็จะประมาณนึงนะครับ มีมาให้หนึ่งเหรียญนะครับ มีเพจนะครับที่เป็นตัวละครนะครับ ตอนที่ไปยืนอยู่ตรงหน้าหุ่นนะนะนะครับ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะไปเสียบตรง Action Base ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะมีมาให้สอง สองตัวสองร่างนะครับ เป็นร่างชุดปกติ แล้วก็ชุดที่ใส่ใส่ควบคุม Madoking Granzort นะนะนะครับ ก็จะเป็นชุดแบบนี้นะครับ แต่เป็นหน้าหันหลังนะครับ มันจะหันหน้าเข้าไปหาตัวหุ่นนะนะมีมาให้สองตัวนะครับอ่าอันนี้จะเป็นเปลวไฟมังกรนะครับที่แถมมาให้นะครับ เปลวไฟมังกรตัวนี้นะครับ จะไปวางกับฉากฉากหลังนะ ฉากหลังที่เวลาแปลงร่างเป็นหุ่นแล้วมันก็จะมีเปลวไฟมังกร แล้วก็จะไปวางสอดไว้กับตัวฉากหลังนะครับ นี่อันนี้ก็มาให้มีมาให้หนึ่งแผ่นนะครับ อย่างละแผ่นอ่ะจริงๆมันจะเป็นแผ่นใหญ่มาเลยนะครับ แล้วก็ไปแกะออกมาเป็น action แบบนี้นะครับ โอเคโอเค สวยดีนะครับวงแหวนเวทนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเอาไว้เล่นเปลี่ยนกับอันนี้นะนี่เปลี่ยนกับฐานตัวนี้ฉากตัวนี้นะครับนี่ สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ อยากเล่นวงแหวนแบบไหนก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ นี่มีมาให้สองแผ่นเป็นกระดาษธรรมดานะ สุดท้ายที่มีมาให้นะครับ ผมก็คือในส่วนของฉากฉากแอคชั่นต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นฉากที่เวลาเรียกเรียกหุ่นขึ้นมานะครับ มันจะเป็นประกายแบบนี้นะครับ เราจะไปตั้งฉากนี้ไว้ที่หลัง action base นะอืมมันสามารถตั้งได้นะครับ เสียบได้นะครับ อันนี้ก็เป็นฉากที่แบบแปลงร่างเป็นหุ่นนะนะอืมมีมาให้สองฉากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใส่เออโอเคนะ อันนี้นะครับถือว่าของแถมเยอะเลยนะ ของแถมเยอะเลยนะครับ อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์อุปกรณ์ต่างๆออกไปก่อนนะ นิดนึงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวหุ่นกันนะครับ อ่าก่อนไปดูตัวหุ่นนะครับ ไปดูอาวุธกันก่อนนะครับ อาวุธนะครับ ผมก็จะมีดาบมาให้สองเล่มนะ เป็นดาบเล่มปกตินะครับ ปกติก็จะเป็นดาบแบบแบบนี้สีเหลืองนะครับ ใบดาบสีเหลืองนะครับ ด้ามสีแดงนะฮะ มีการแยกสีมาค่อนข้างจะดีนะครับ แยกสีมาแบบครบๆเลยนะครับ สวยดีนะ อีกอันนึงนะครับจะเป็นดาบแบบเปลวไฟนะครับ ตัวเปลวไฟนะครับ ตรงนี้เขาทำสีมาให้นะครับ ถือว่าทำสีออกมาได้สวยเลยนะ ไฮไลท์เปลวไฟสีเหลืองสีส้มเนี่ยออกมาได้สวยเลยนะครับ มีมาให้สองเล่มนะครับ อาวุธก็มีเท่านี้นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหุ่นกันนะครับ ขอแยกไปก่อนเลยนะ ทีนี้เรามาดูที่ตัวหุ่นกันบ้างนะครับ ตัวหุ่นนะครับ ความรู้สึกแรกหลังจากที่ประกอบเสร็จต้องบอกเลยว่าสวยมากนะครับ แล้วก็มีความคลาสสิกมากๆ ผมค่อนข้างชอบมากเลยนะนะครับนี่ ถ้าเพื่อนๆที่ได้ดู Madoking Granzort เมื่อก่อนนี้ก็น่าจะน่าจะมีความรู้สึกแบบเดียวกับผมนะครับ อันนี้จะเป็นร่างที่แบบแปลกหูแปลกตาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ร่างนี้นะครับเป็นร่างที่พัฒนาจากตัว Granzort ปกติมั้งนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะนะครับนี่มีความคลาสสิกอยู่นะครับ ตัวหุ่นเนี่ยสเกลของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นหุ่น Granzort เมื่อก่อนนะครับ มันจะประมาณเนี้ยเตี้ยๆตันๆอยู่นะครับนี่ซึ่งสวยมากสวยมากต้องบอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านการประกบประกอบกันบ้างนะครับสำหรับด้านการประกบประกอบนะครับผมตัวเนื้อพลาสติกนะครับของตัว Madoking Granzort ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นงานลิขสิทธิ์นะของทาง Orange Cat เลยนะนะครับเขาได้ลิขสิทธิ์มาจาก Madoking Granzort นะครับเนื้อพลาสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากดีมากๆนะครับเรียบเนียนดีนะครับแล้วก็ลายร่องต่างๆถือว่าโอเคนะครับหล่อชิ้นพลาสติกออกมาได้ดีมากๆนะครับแม้ detail รายละเอียดเนี่ยจะไม่ได้เยอะนะเขาเน้นความคลาสสิกนะครับ detail รายละเอียดถือว่ามีประมาณนึงนะครับพวกลายร่องต่างๆก็ไม่ได้มีเยอะนะครับแต่นะครับงานออกมาดีมากสวยมากนะครับนี่ช่วงขาช่วงแขนอะไรพวกนี้นะครับแพ็กเกจนะครับสำหรับตัว Granzort ตัวนี้นะครับก็จะเป็น undergate นะสำหรับชุดเกราะด้านนอกนะครับส่วนด้านในนะก็จะมีเกจตรงบ้างเหมือนกันนะครับก็พอเป็น undergate เราก็สามารถเก็บรอยเกจได้อย่างสวยงามนะครับงานพี่จีนเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำ undergate มานะเขาทำ undergate มานะครับด้านการประกบประกอบถือว่า มีความยากอยู่ นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับมีความยากอยู่นิดหน่อยมันประกบยากมันประกบยากนะครับ นี่ ประกอบไม่ค่อยไหลลื่นเท่างานบันไดเท่างานญี่ปุ่นนะครับ เวลาประกบเนี่ยมันต้องใช้แรงกดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแบบบีบเข้าหากันเนี่ยกดเยอะกดเยอะนะครับ อืมเท่าที่จำได้ก็มีปัญหาเท่านี้จริงๆนะ เรื่องเรื่องเรื่องจุดกดนะครับเวลากดเข้าเนี่ย มันแนบนะมันแนบสนิทดีด้วยนะครับแต่ว่ามันต้องออกแรงกดอะ ออกแรงกดเพื่อให้มันแนบนะครับชิ้นผ่ากลางก็มีอยู่บ้างนะครับแต่มันก็เขาจะทำชิ้นประกบมานะ อืมชิ้นประกบหน้ามาสมมติว่าผ่ากลางครึ่งอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำชิ้นประกบหน้ามาเพื่อ อ่าหลบหลบรอยผ่ากลางไม่ให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าโอเคนะด้านการดีไซน์ด้านการออกแบบถือว่าโอเคนะครับแล้วก็ แยกสีมาได้ดีประมาณหนึ่งนะครับก็คือได้ครบไปแหละนะครับเพราะว่ามันสีสันมันไม่ได้มันไม่ได้มีความละเอียดเยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่การประกบประกอบถือว่ามีปัญหาอย่างเดียวนะก็คือในส่วนของการกดนะครับการประกบเข้าไปนั่นเองนะครับ ส่วน mechanic นะครับอันนี้ผมชอบเลยนะ mechanic ทำมาได้ค่อนข้างดีนะครับ กดหัว เนี่ยกดหัวลงนะครับ ช่วงนี้ดันขึ้นนะครับ อืม กดไหล่ลงนะครับ หัวดันขึ้นนะครับ กลไกด้านในนะครับเวลาประกอบเข้าไปเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะออกแบบมาได้ดีมากนะครับ เออผมผมค่อนข้างที่จะเฮ้ยเออทำมาดีว่ะนะครับ พอกดลงปุ๊บมันก็จะดันขึ้นนะครับ อันนี้จะไว้ใช้เวลาแปลงร่างเป็น face mode นะ อืม นี่ ดูดีดูดีนะครับ งานดีเลยแหละนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันบ้างนะครับจุดขยับเนี่ยบริเวณส่วนหัวถือว่าแน่นดีนะ แน่นดีมากนะครับ แน่นหนาดีเลยล่ะนะครับไม่ได้มีชิ้น พี ซี นะสำหรับตัวของของ Granzort ตัวนี้นะครับแล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่ผมชอบนะอย่างที่บอกนะตัวนี้นะครับกดด้านล่างกดหัวลงไปนะครับ หน้า Face Mode ดันขึ้นมานะครับ อันนี้ทำสีไว้ให้ด้วยนะบริเวณดวงตานะครับ ทำสีเป็นสีเมทัลลิกมาให้ด้วยนะครับ แขนก็สามารถยกได้นะครับ ประมาณนี้นะครับไหล่ยกได้ประมาณนี้นะครับเนื่องจากเป็นหุ่นที่สามารถ แปลงร่างเป็น face mode ได้นะครับทำให้มีจุดขยับที่ค่อนข้างจะหลากหลายอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงเอวนะครับ ก็ขยับได้นะครับเกาะเกาะข้างเอวนะครับ ขาหมุนได้ ประมาณนึงนะครับ เตะขาออกมาได้ด้านหน้านะครับ แน่นดีแน่นดีอืมแน่นหนาดีนะครับ <laughs> บางคนก็อาจจะไม่ชอบแบบสเกลมันนะ อาจจะไม่ชอบไอ้แบบ ไซส์อะ ตัวหุ่นนะครับ ความไม่สมส่วนของมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ในอดีตมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะหุ่นแบบเนี้ยนะครับ นี่ชุดเกาะข้างแขนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เกาะแขนนะ มันก็จะบังมืออยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้เราสามารถขยับได้เหมือนกันนะเนี่ยพวก เกาะเกาะแขนนะครับ สไลด์ขึ้นสไลด์ลงอย่างนี้ได้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เวลาแปลงเป็น face mode นะครับผม ก็ไม่ได้มี แบบขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะครับ แล้วก็กดนี่ลงนะฮะ กดหัวลงเปิดเผยหน้าด้านหน้ามานะครับ ยกนี้ขึ้นนะครับ นี่จะเป็น face mode แล้ว เอา ช่วงขาหลังไปแบบนี้นะครับ นี่ถ้าจัดดีๆหน่อยนะครับ มันก็จะดูสวยนะนี่ ก็จะเป็น face mode แล้วนะครับ นี่ ก็การแปลงไม่ค่อยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับอืม แต่ก็มีจุดขยับที่โอ้โหแน่นหนาดีมากนะ ผมโอเคเลยนะครับ งานค่อนข้างจะดีนะครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทก็พอๆกับ Master Grade ตัวหนึ่งนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยความ คลาสสิกของตัวหุ่นนะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็จัดไปเลยนะครับสำหรับตัว Madoking Granzort นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้งานค่อนข้างดีนะ ความสูงของ Madoking Granzort ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนได้นะครับ ถือว่าตัวใหญ่พอประมาณเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงครับ โอเคครับ เรามาสรุปกันนิดนึงนะครับนี่ตอนเวลาวางฉากหลังเข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่กับ Action Base วางเข้าไปนะครับ มันก็จะมี ฉากปล่อยหุ่นเท่ๆให้เราเห็นอย่างนี้นะครับ โอเค สรุปกันแล้วนะครับสำหรับตัว Madoking Granzort ตัวนี้สวยงามมากจริงๆนะครับ งานคลาสสิกมากๆนะครับ แล้วก็ สวยจริงสวยจริง detail รายละเอียดต่างๆ ค่อนข้างโอเคนะครับผมงานดีนะครับ เนื้อพลาสติกดีนะครับ งานสวยมากนะครับ detail รายร่องต่างๆ ถือว่ามีพอประมาณนะครับ เจอปัญหาอย่างเดียวคือด้านการประกอบประกอบที่มันต้องออกแรงอยู่นิดนึง ออกแรงอยู่นิดนึงนะครับ ด้านการประกอบประกอบไม่ได้ไหลเลื่อนเท่าของ Bandai นะครับ แต่ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรมากนะครับนี่จุดขยับถือว่าแน่นหนาดีมากนะครับ แล้วได้งานที่สวยมากๆแบบนี้นะครับ แทบจะจุติน้อย จุติน้อยนะ เออแต่เออแต่ราคาก็สูงแหละ ราคาก็สูงนะสำหรับตัว Granzort ตัวนี้นะครับ ก็พอๆกับ Master Grade หนึ่งตัวเลยนะ ประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย นะครับผม นี่ แต่ค่อนข้างโอเคเลยนะ ค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวนี้เป็นงานของแมวส้มนะครับ ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description แล้วก็ top comment นะครับผม ก็ตามไปกดไปตามกันได้นะครับ ใครที่เป็นแฟนๆหุ่นยุค แปดสิบเก้าสิบ นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับ อืมน่าเล่นมากๆนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับผมตกหล่นประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากมาคอมเมนต์กันไว้ละกันนะถ้ามีข้อสงสัยประการใดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงกันในอนาคตนะครับก็จะมีหลากหลายตัวนะที่ผมจะนำมารีวิวนะครับไม่ไม่ได้แค่มีแค่ Bandai นะก็จะมีงานจีนบ้างงานค่ายอื่นๆบ้างนะครับโมเดลรอยโกโตอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะมีมารีวิวอยู่เรื่อยๆนะตัวไหนที่ผมชอบผมก็จะจัดมาให้ เพื่อนๆชมนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ